เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ศาลอาญากรุงเทพใต้ อ่านคำพิพากษายกฟ้องคดีหมิ่นประมาทและทวงหนี้ออกสื่อ ที่ปู มัณฑนาหิมะทองคำ เป็นโจทยื่นฟ้องทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายกุ้งอำนวยพรมณีวรรณ และลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรี โดยทนายเดชาเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วันนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้ มีคำพิพากษายกฟ้องคดีที่ปู มัณฑนาเป็นโจทก์ฟ้องทนายเดชา ทนายกุ้ง ลูกหมี เป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทและทวงหนี้ ต่อมาทนายเดชา ทนายกุ้ง และลูกหมีรัศมี ก็ได้ออกมาไลฟ์เปิดใจผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ทันที โดยในคลิปได้เล่าว่าผลคำพิพากษา สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศาลสั่งยกฟ้อง ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ยกฟ้องจำเลยทั้งสามคน ทนายเดชา ลูกหมีรัศมี และทนายกุ้ง ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลวิเคราะห์จากข้อความทั้งหมด สามสิบ ประเด็นที่ทางฝ่ายโจทยื่นฟ้อง และเห็นว่าคดีไม่มีมูลความผิดทางอาญา ต่อมาประเด็นสำคัญที่ศาลวินิจฉัยคือ การไม่ระบุชื่อในการแถลงข่าว จำเลยทั้งสามไม่ได้เอ่ยชื่อโจทก์โดยตรง และเป็นการพูดตามเนื้อหาในคำพิพากษาของศาลแพ่ง ไม่ได้มีการเติมแต่งข้อความ ส่วนการทวงหนี้ออกสื่อ ศาลเห็นว่าไม่มีพฤติการการทวงหนี้ผ่านสื่อตามที่ถูกกล่าวหา เพราะไม่มีการระบุจำนวนเงินหรือสั่งให้โจทก์มาชำระหนี้ในขณะแถลงข่าว ประเด็นการพาดหัวข่าวของสื่อ ประเด็นที่โจทก์อ้างว่ามีการตั้งชื่อตอนในรายการโหนกระแสว่าเป็นการทวงหนี้ ศาลมองว่าเป็นเรื่องของทีมงานรายการ ไม่เกี่ยวกับตัวจำเลย เรื่องแฟนคลับ ข้อกล่าวหาที่ว่าสั่งให้แฟนคลับไปทวงหนี้กับลูกชายของโจทก์ ศาลวินิจฉัยว่าไม่มีพยานหลักฐาน และการแสดงความเห็นของบุคคลที่สาม ไม่ถือเป็นความผิดของจำเลย ส่วนความเห็นทางกฎหมายและการดำเนินการต่อสิทธิในการแถลงข่าว ทนายเดชาเน้นย้ำว่าการนำคำพิพากษามาสรุปให้ประชาชนฟัง สามารถทำได้ตราบใดที่ไม่บิดเบือนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ส่วนการฟ้องกลับทางทีมทนายเตรียมขอคัดค้านคำพิพากษาฉบับเต็มและคำเบิกความ เพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จหรือไม่ หากพบว่ามีการกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง จะมีการดำเนินการฟ้องกลับทันที ด้านลูกหมีรัศมี ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เรื่องการใช้เงินและการช่วยเหลือคนใกล้ชิด การฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทควรทำอย่างรอบคอบ และมีหลักฐานที่ชัดเจน ไม่ควรฟ้องเพียงเพราะความแค้นโดยไม่มีมูลความจริง ต่อมาทนายเดชาโพสต์ภาพดินเนอร์ พร้อมแคปชั่นว่า จำเลยทั้งสามขอกราบเรียนต่อศาลว่าไม่ได้กระทำความผิดกราบขอบพระคุณศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งสามวันนี้จำเลยทั้งสามจึงฉลองเนื่องจากเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแฮชแท็กปูมัณฑนาฟ้องทนายเดชาทนายกุ้งลูกหมีเป็นจำเลยในคดีเป็นประมาทโดยการโฆษณาและกล่าวหาว่าทวงหนี้ผิดกฎหมายประจานออกสื่อแฮชแท็กศาลพิพากษายกฟ้องคดีไม่มีมูลทางด้านลูกหมีออกมาอัพคลิปต่อพร้อมแคปชั่นว่าลูกหมีชนะคดีหมิ่นประมาท สามสิบทับหนึ่งทับหกเก้า พร้อมกับโพสต์อีกว่าความเจ็บปวดในใจที่ไม่มีใครทราบคือโดนกล่าวหาเสียใจแต่ต้องอดทนแฮชแท็กไม่มีใครใหญ่เกินกรรม
วันนี้ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ ได้อ่านคำพิพากษายกฟ้องคดีหมิ่นประมาทและทวงหนี้ออกสื่อ ที่ปู มัณฑนาหิมะทองคำเป็นโจทก์นะคะ ฟ้องลูกหมี ทนายกุ้ง ทนายเดชาเป็นจำเลยนะคะ สรุปนะคะ ยกฟ้องค่ะ จบไปอีกหนึ่งคดีค่ะ
ต่อมาลูกหมีอัปเดตคดีว่า สี่ ห้า หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เตรียมตัวขึ้นศาลสืบสวนคดีอาญาฉ้อโกงและพรบเช็คคดีนี้สำคัญมากเพราะต้องลุ้นฟังคำพิพากษาว่าจะมีการตัดสินจำคุกหรือไม่กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจอีกนิดเดียวคดีนี้ก็จะจบแล้ว
ลูกหมีมีอีกเจ็ดคดีนะกับคู่กรณีคนเดิมนะคะ มีคดีหมิ่นประมาทที่เราเป็นโจทก์ก็ฟ้องไปสามคดีนะคะ เขาว่าเรา อ่า คดีแพ่งที่เราชนะคดีไปแล้ว แล้วเขายื่นอุทธรณ์ก็อีกหนึ่งคดี แล้วก็คดีวันที่สี่ห้าหกเนี่ยแหละคดีอาญาก็เป็นฉ้อโกงอันนี้คดีรุนแรงตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากพร้อมกับการบ้าน ต้องอ่านสำนวนซ้อมสำหรับวันที่สี่ห้าหก นี้นะคะ ต้องเตรียมตัวพร้อมความเครียดค่ะ การเตรียมตัวก็มาพร้อมกับความเครียดนะคะ เราต้องซ้อมสำนวน เราต้องเป็นคนขยัน
ทางด้านของปู มัณฑนาก็ออกมาเคลื่อนไหวรัวๆ โดยโพสต์คลิปวิดีโอของลูกหมี พร้อมเขียนแคปชั่นว่า กู้ยืมเงินหรือร่วมลงทุน ใครกันแน่ที่บิดเบือนรูปคดี ระวังคนที่ร่วมกันบิดเบือนรูปคดีท้ายที่สุดอาจจะต้องถูกจำคุก เพราะแท้จริงแล้วเป็นการกู้ยืมเงินต่อกัน ขอศาลและพี่น้องประชาชนได้โปรดพิจารณา เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกโดยไม่ได้ปรุงแต่งความคิด จากนั้นก็โพสต์ภาพตัวอักษรพื้นหลังแดงพร้อมแคปชั่นเดิมย้ำ และมีวงเล็บเพิ่มเติมว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกโดยไม่ได้ปรุงแต่งความคิด โพสต์ต่อมาก็แคปชั่นเดิม พร้อมกับสัมภาษณ์ลูกหมีให้สัมภาษณ์สื่อ ส่วนโพสต์ต่อมาก็เป็นสัมภาษณ์ลูกหมีให้สัมภาษณ์สื่ออีก จากนั้นเป็นการโพสต์ภาพเอกสาร พร้อมแคปชั่นเดิมย้ำๆ ตามด้วยอีกโพสต์ว่า เรียนแจ้งสื่อมวลชนทราบค่ะ เปิดอุทธรณ์ปู มัณฑนา รายละเอียดใน เฟซบุ๊ก ปู มัณฑนา ขอบคุณค่ะ มาพร้อมแคปชั่นว่า ขอศาลอุทธรณ์ได้โปรดให้ความถูกต้อง และยุติธรรมกับปูด้วย เพราะความเป็นจริงเรื่องกู้ยืมเงิน ไม่ใช่การร่วมลงทุน จากนั้นก็โพสต์เอกสารพร้อมแคปชั่นว่า ขอศาลอุทธรณ์ได้โปรดให้ความถูกต้อง และยุติธรรมกับปูด้วย เพราะความจริงเป็นเรื่องกู้ยืมเงิน ไม่ใช่การร่วมลงทุนค่ะ และตามด้วยอีกโพสต์ว่า ขอศาลอุทธรณ์ได้โปรดให้ความถูกต้อง และยุติธรรมกับปูด้วย เพราะความจริงเป็นเรื่องกู้ยืมเงิน ไม่ใช่การร่วมลงทุนค่ะส่วนคดีกับหนุ่มกรรชัยนั้นศาลรับฟ้องแล้วทุกกรรม ทนายตุ๋ยลั่นเดินหน้าต่อเต็มที่ ถ้าเขาไม่หยุดเราก็ไม่หยุด ขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องมาให้การในนัดหน้า ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ โดยทนายตุ๋ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าศาลนัดฟังคำสั่งกรณีที่พี่หนุ่มยื่นฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไว้ สิบเอ็ด กรรม ศาลมีคำสั่งแล้วว่ารับคดีไว้พิจารณาทุกกรรมคือคดีมีมูล ท่านวินิจฉัยไว้ว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่ทำให้พี่หนุ่มขาดความน่าเชื่อถือในสังคมในฐานะผู้สื่อข่าว คดีรวมทั้งหมดในตอนนี้มี สี่ คดี ศาลรับฟ้องแล้ว สอง คดี อยู่ที่สน.หนึ่ง คดี และอยู่ที่ไต่สวนอีก หนึ่ง คดี รวมทั้งหมด สี่สิบหก กรรม หนุ่มกรรชัยรับทราบ และบอกให้เดินหน้าต่อ ถ้าคู่กรณีไม่หยุดก็ไม่หยุด คดีนี้ถึงแม้เขาจะไม่เอ่ยชื่อพี่หนุ่ม แต่มีความเชื่อมโยง คนอ่านแล้วเชื่อได้ว่าเป็นพี่หนุ่ม เรามีหลักฐานจากโซเชียลทั้งหมด ก็ได้เรียนให้พี่หนุ่มทราบขั้นต้นแล้ว แกก็บอกให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย แกไม่ได้พูดอะไร แกก็เฉยๆ เพราะให้ทนายทำหน้าที่ ให้ไปต่อเท่าที่คุณปูจะหยุด หยุดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น ยังไม่หยุดก็ไปต่อ คุณปูยังมีสิทธิ์ต่อสู้นะครับ ก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียด วันนี้เจ้าตัวเขาไม่ได้มา ส่งผู้รับมอบมาฟัง ต้องให้พี่หนุ่มพิจารณา แต่แกก็เคร่งครัดของแก ซึ่งส่วนตัววันนี้ผมเชื่อว่าแกไม่คุย เพราะถ้าแกคุย แกไม่สั่งว่าให้ไปต่อ อย่าหยุดให้ไปต่อ จนกว่าเจ้าตัวจะหยุด ขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องมาให้การในนัดหน้า ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แล้วคดีที่ผมเพิ่งฟ้องไป ยี่สิบสอง กรรม ก็นัดในวันนั้นเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวจะมีคดีที่ห้าตามมา ถ้ายังไม่เลิกว่าพี่หนุ่ม แกก็บอกให้ไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมพูดว่าหยุดเถอะครับ ถ้าตราบใดที่คุณยังเป็นอย่างนี้ แกก็ให้ไปต่อ เป็นหมิ่นประมาทในการโฆษณาทุกคดีครับ